โอเคครับ ตอนนี้แปดโมงครึ่งนะครับ เริ่มทริปแล้วที่เชียงรายนะครับ เป็นเช้าวันแรกของผมนะครับ ผมอยู่ตลาดเทศบาลหนึ่งนะครับ อำเภอเมืองเชียงรายนะครับ ตรงนี้เป็นหอนาฬิกาเก่านะครับของเชียงรายนะครับ อยู่ตรงตลาดเทศบาลนะครับ ตอนนี้อุณหภูมิประมาณ สิบห้า องศานะครับ นี่นะครับตลาดเทศบาลหนึ่งนะครับ คึกคักเชียวตอนเช้า ตอนนี้ประมาณแปดโมงสี่สิบนะครับ ผมออกมาสายหน่อยเพราะว่าเมื่อเช้ามันหนาวมากเลย สู้ไม่ไหวจริงๆนะครับ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่วัดมุงเมืองนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ ตลาดเทศบาลหนึ่งนะครับ วัดมุงเมืองเนี่ยเป็นวัดเก่าแก่ของเมืองเชียงรายนะครับ สร้างขึ้น ก่อนที่จะสร้างเมืองเชียงรายอีกนะครับ ซึ่งเชื่อเขาว่าคำว่ามุงเมืองเนี่ย เปรียบเสมือนหลังคาที่คลุมเมืองเชียงรายไว้นะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีปาฏิหาริย์ เล่ากันว่าในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับ มีการทิ้งระเบิดที่เมืองเชียงราย ระเบิดแปดลูกนะครับ ลงที่วัดมุมเมืองแห่งนี้นะครับ แต่ระเบิดทุกลูกนะครับไม่ทำงานครับ ส่วนพระพุทธรูปที่เราเห็นนะครับ ชื่อว่าพระเจ้าสองสีนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเชียงรายเคารพ นับถือมากนะครับ เป็นพระพุทธรูปที่มีอายุเก่าแก่ถึงหกร้อยปีนะครับ เดี๋ยวเดินไปดูด้านหลังนะครับ มันจะมีเจดีย์นะครับ